โอเคกลับมาอีกครั้งกับ The Sandman ใน part ที่น่าจะหกมั้งถ้าไอกะ part ไม่ผิดนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ อันนี้ The Dark Violet Pants นะคะ ก็คือถ้ามันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไอก็จะไม่แปลนะคะ แต่เอาคือมันก็คือพืชอะพืชแปลกๆในโลกนี้แหละไอว่า มันถูกแบ่งออกเป็นสองทาง มันมีสีม่วงกับสีเขียวอะ อันเน่ เฮ้ย ต้องไปให้ถูกทางปะเนี่ย อืม อืม แหมเมื่อกี้ไอก็แบบจิ้นเดวิดกับโซฟีไปซะ เออช่างมัน ไอก็งงเอ้ยแต่ไองงมากเลยไอม้า ม้าสีดำที่เราเห็นนะมันคืออะไรอะคะ ถ้าสมมติว่าลาลาบายแบบ ไม่อยากให้เรารู้ว่า นั่นคือเดวิด แล้วไอ้ม้าที่เราเห็น ไอ้เงาดำๆมันนั้นก็คืออะไรอะ จิตใต้สำนึกของเราอะ เอ้ย เมื่อกี้ไอ้ผ่านไอ้นี่มา เหมือนฉันได้ยินคนกำลังร้องเพลงเลยอะ มีใครอยู่ที่นี่งั้นเหรอ คือไอ ลืม ไอว่าจะเข้าในนี้ น่ากลัวเสียงน่ากลัวชิบหาย ก็คือเป็นเตียงเล็กๆ น่าจะเป็น ถ้าให้ให้เราน่าจะเป็น บ้านของแซนแมนปะ แป๊บนึงนะ ไอตกใจมากเลยอะ ตกใจมากจริงๆ คือแบบ เฮ้ย โอ้ ให้ตายสิ พลาดไปได้คนนึงนะ โอ้ ตายแล้ว นี่ไม่ใช่รสชาติที่ฉันแบบใฝ่ฝันฝันถึงเลยอะมันคือผู้หญิง ที่ควรจะออกมาตั้งแต่แรกที่ซ้ำอะ ไซเรนชัวร์เลย ก็คุณคือ ไม่รู้จักฉันหรอ ฉันนิกซี่ไง ใครวะนิกซี่ นิกซี่ fairy ที่อาศัยอยู่ในบึงเนาะอ่าบึง บึงน้ำเหรอ ใช่แล้ว ฉันนึกว่าจะมีหนุ่มหน้าตาดีมาซะอีก แต่เออช่างมันเถอะ ผิดหวังจริงๆ นี่ เธอช่วยไปหาอะไรดีๆมาให้ฉันหน่อยได้มะ ถ้าหาได้อะ ฉันจะปล่อยให้เธอไป แต่ทำไม ก็ไม่มีตัวตายตัวแทนนะจ๊ะ แต่ทำไมฉันต้องทำด้วยอะ ฉันแค่อยากจะไปเจอ Sandman เท่านั้นน่ะ ได้โปรดให้ฉันไปเถอะนะ ไม่ได้หรอกนะ ฉันน่ะไม่มีอารมณ์อะไรแบบนั้นหรอก ไปหามา แล้วฉันจะไม่ แล้วฉันจะไม่ลากเธอไปในบึง ไปสิ ชอบชอบ ก็คือแบบไปสักทีอะไรเงี้ย อ๋อ รีบไปสิ แล้วไอจะหา สิ่งเหล่านั้นให้ได้ยังไง <gasps> เออเฮ้ย มาทำอะไรในบ้านของฉันน่ะ ทำไมไม่ถึง อ่า ทำไมถึงไม่เคาะประตูก่อนล่ะ หยาบคายจริงๆเลย ไม่ทันที่สังเกตเลยอ่ะ มานี่สิ จะเอาไปกับเธอเอง อะไรวะ คุณเป็นใครอ่ะ อะไรอ่ะ จำฉันไม่ได้งั้นเหรอ ท- ทำไมฉันจะต้องรู้ด้วยว่าคุณเป็นใครอ่ะ ไม่เอาน่า ฉันน่ะ ธิดาฟันน้ำนมยังไงล่ะ อ๋อ ธิดาฟันน้ำนม งั้นหมายถึง ใช่เลย ตอนที่เธอเป็นเด็กอะนะ ฉันทำเอง รู้ไหม ใต้หมอนน่ะ แล้วก็ของพวกนั้น คุณพูดอะไรน่ะ ธิดาฟันน้ำนมไม่มีจริงซะหน่อย มันไม่ใช่แฟรี่ นั่นมันพ่อ อ้าหยุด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 ไม่ต้องพูดแล้ว เด็กน้อย ฉันพูดจริงๆนะ แฟรี่ทุกคนเริ่มตายลงตายลงเพราะประโยคนั้นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดแล้ว ขอโทษค่ะ เอาละ ในเมื่อเราเคลียร์แล้วนะ แต่ถ้าเธอไม่มีธุระอะไรก็ไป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  ฉันมีงานที่ต้องทำน่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ นี่คือผู้หญิงเหรอ อะไร ถ้าไม่มีธุระก็ไปไป อ๋อ นี่ นี่คือผู้หญิงเหรอ หรือจริงๆเขาคือผู้ชายแล้วแบบว่า เออ ไอ้เข้าใจผิดเลยอะ เฮ้ย โอ้ เมื่อกี้ตกใจจริงจังมากค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่แบบไอไม่เล่นเกมผีเยอะแยะเท่าไหร่นะคะ โอเค เราจะต้องไป เราจะต้องกลับไปหา อ่า อ่า ใช้คำว่านี่ อ่า นางฟ้าฟันน้ำนมละกันนะคะ เพราะธิดามัน มันแปลว่าผู้หญิง แต่ว่า อ่า หลังจากที่ไอได้อ่าน spoil แล้ว ไม่ใช่ spoil อ่านวรรคตูคำใบ้อะ เออ อ่านคำใบ้แล้วอะ ก็คือได้รับรู้ว่าเขาเป็น ผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นไอเรียกนางฟ้า ทูตฟันน้ำนมแล้วกัน เออ ถ้าเป็นทูตมันก็จะยังแบบ ดูไอ้นี่หน่อยเนาะ เดี๋ยวนะ ไอหลงอะทุกคน อ่ะ โอเค เขาบอกให้เราให้ ฟันเรากับเขานะคะ นี่ ทูต อ่า ทูตฟันน้ำนม ฉันขอแลกฟันกับเหรียญได้ไหม เฮ้ไม่ได้ไม่ได้ มันทำไม่ได้หรอกนะ น่าจะแบบว่าไม่อยากได้ฟัน ไม่อยากได้ฟันที่ใหญ่ขนาดนี้เลยประมาณนี้ปะ ฉันน่ะ เก็บฟันเด็ก ฟันที่มาแทน อ่า ฟันที่หล่นออกมารอฟันอีกอันนึงออกมายังไงล่ะ ฉันไม่เอา ฉันไม่ต้องการฟันผู้ใหญ่หรอกนะ ก็คือฟันน้ำนมนั่นแหละค่ะ อืม แล้วคราวนี้เราก็จะไปคุยกับ Nixie นะคะ คือเหมือน Nixie ก็ประมาณว่า อยาก อ่า การที่อยู่ในบึงนานๆมันทำให้ผิวด้านนะคะ อ๋อ อยากได้ อยากได้ผิวนุ่มๆเหมือนกันเหรอ ทิบบี้ยังกราสน่ะ หญ้า หญ้าทิบบี้ยังนะคะ อ่า light blue plant เอ่อ เป็น เป็นพืช สีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็เติบโตในหญ้าแห้ง ป่าหญ้าแห้งนะคะ อ่า ก็คือเรา เราก็พูดเหมือนว่า จะไปทำอะไรหรอ มีแฟนแล้วหรอ ไม่ หนูไม่มีซะหน่อย อืม ก็ว่างั้นแหละ แต่ฉันพนันได้เลยว่ามีคนหนึ่งใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ หญ้า ออกแนวสีฟ้าอ่อนเหรอ ตั้งแต่มาเจอแต่สีเขียวอ่ะ อันนั้นนับไหมอ่ะ เนี่ย เจอแต่สีเขียวกับสีแดง ไอดู คำใบ้ไปด้วย ไอก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่า ว่าให้ทำอะไรเป็นอย่างต่อไป อืม อ๋อ นี่ไง นี่จะต้องเป็นทิบบี้ยัง ย่าทิบบี้ยังแน่ๆเลย ถ้าฉันเอาฟัน ลงไปอ่ะ มันน่าจะเป็นฟันเด็กหรือเปล่านะ โคตรขี้โกง โอ้ฟันเล็กลงแล้วอ่ะ เหมือนกับฟันเด็กเลย เรียบร้อย โคตรขี้โกง นี่ ทูตฟันน้ำนม ฉันเอาฟันเด็กมาเนี่ย ให้เหรียญฉันทีสิ โอ้โหโห นั่นคือสิ่งที่ฉันตามหาล่ะ ฉันยินดีอย่างมากที่จะให้เหรียญเงิน ให้เหรียญที่ส่องประกายแวววับกับเธอน่ะ เอาละเธอก็นอนหลับตรงที่เตียงตรงนั้นสิ ทำไมอะ ฉันจะแทนที่เหรียญก็ต่อเมื่อเด็กนอนหลับเท่านั้นแหละ เพื่อที่เด็กจะไม่เห็นฉันยังไงล่ะ ฉันนอนไม่ได้ ฉันเป็นอินโซมเนีย โอ้จริงด้วย ถึงจะไม่ได้หลับแต่ก็แกล้งทำได้ใช่ไหมล่ะ ก็แค่หลับตาเฉยๆ ทำเป็นไม่สนใจฉันน่ะ เอาให้เลยไม่ได้เหรอ เตียงมันเล็กไปสำหรับฉันน่ะ อ่า แล้วเขาก็พูดประมาณว่า เราอะซีเรียสเกินไปทำให้นึกถึงใครบางคนเลยนะคะ ลืมตาได้ยังอะ เออเออได้ละ อ๋อเหรียญ ขอบคุณค่ะทูตนางฟ้า เอ้ย ทูตฟันน้ำนม ได้แล้วทูตเฟรี่ เฮ้ เฮ้ ใช่คุณจริงๆหรอที่ อ่านำฟันฉันไปแลกกับเหรียญน่ะ แน่นอนสิ แล้วเธอก็มีฟันที่ดีซะด้วยนะ แปรงฟันได้อย่างดีเหมือนกับแม่เธอเลย ว้าว ฉันเอาเหรียญนั้นไปซื้อไอติมด้วย ฉันก็เลยชอบไอติมมาตั้งแต่นั้น ได้ยินแบบนั้นก็ดีแล้ว ตังที่เธอได้มาควรไปอ่าควรได้ไปใช้กับอะไรที่ดีๆอะนะ เออโทษฟันน้ำนมคะ แล้วทำไมฟันของคุณสกปรกจังคะ ก็หน้าที่ของฉันนะนะมิก็หน้าที่ของฉันคอยเก็บฟันของเด็กๆ ก็เลยไม่มีเวลามาสนใจฟันของตัวเองอะนะ <laughs> ก็ make sense อยู่ <laughs> โคตร make sense เลยด้วย โอเค ไป มาแล้วค่ะ อ๋อ น่าจะอัตโนมัติ นี่ ฉันเอาเหรียญมาให้ โอ้ ส่องแสงประกาย ทำดีนี่ ฉันให้เธอผ่านแล้ว โอเค หวังว่าจะไม่ไอ้นี่หนูอีกนะ ว้าว อะไรล่ะเนี่ย อืม เอ้ย เอ๊ะเข้าไปในนั้นได้ด้วยเหรอ เซฟแป๊บ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ โห ไอ้ว่าอีกไกลเลยอ่ะ มันมืดข้างใน งั้นลองไปดูก่อนละกันว่าไอ้ขอนไม้เนี้ยคืออะไร คือจะน่ากลัวอะไรก็ได้ แต่อย่าทำให้ตกใจได้ไหม อ๋อ มันทำให้เราตัวเล็กลง อู้เอ้ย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 มันมีบ้านหลังเล็กอยู่ นี่ไง แต่ว่า ไอเดินกลับมาเพราะคิดว่าน่าจะอีกไกล อ่านไม่ออก เล็กมากๆเลย สุดทางแล้วอ่ะ อ่ะ แล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย ไอ้ว่าเราอ่ะต้องไปผ่านไอ้อันนั้นแหละ แต่ว่าเราอะเข้าไม่ได้ เราน่าจะต้องไปผ่านอันนั้นก่อนแหละ นี่บอกฉันหน่อยได้ไหมว่า Sandman อยู่ไหนอ่ะ อ๋อจริงด้วย เธอมีธุระกับ Sandman นี่นา ฉันไม่ได้อยากจะเจอ อ่า I stop on old coat อ่า โอเค ก็เดินตรงไป แล้วก็จะเจอบ้านหลังเล็ก นั่นแหละ Sandman นั่นแหละบ้านของ Sandman อะไรเหรอ เป็นอะไรอ่ะ แม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Sandman ให้ฉันฟังตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันมีความรู้สึกว่าฉันกลัว แต่ฉันจำไม่ได้ว่าทำไม น่ากลัว เขาไม่น่ากลัวหรอกนะ Sandman ก็เป็น fairy ทั่วไปนี่แหละ เดี๋ยวเธอก็ เดี๋ยวเธอก็จะได้เจอเขาแล้วโซฟี อือหือ โอเค ก็คือต้องมาคุยกับนางก่อนนี่เอง อย่าบอกนะว่านี่คือบ้านของ Sandman น่ะ โคตรเล็กเลยอ่ะ มันบ้านมดยังไงเนี่ย ฉันจะเข้าไปข้างในได้ยังไง เรารู้ เรารู้ เราแค่ เดินมาไม่ได้ อ้าว อย่าบอกนะว่าต้องไปพูดกับนางเงือกอีกอะ อ๋อ มันเทคเดอะล็อกได้นี่หว่า ไอก็ไม่ได้อ่านเว้ย อ่ะ แล้วยังไงต่ออะ เอาวางไว้ตรงไหนอะ อ่ะนี่ไง โอเค ทำไมเขาอยู่บ้านเล็กจัง <gasps> Creepy เทียนที่ส่องแสงเป็นสีม่วงนะคะ โอ้ นาฬิกาทุกอันที่หยุดด้วยสี เอ่อ หยุดตอนเที่ยงคืนนะคะ เดวิด เอ่อ ลาลาบายบอกฉันว่า Sandman หยุดเวลาทั้งโลก เพื่อที่จะได้ใช้ เอ่อ หยุดเวลาทั้งโลก บางทีเขาอาจจะใช้เครื่องมือนี้สินะ อืม โว้ว อะไรอะ เมโมซึ่งเราอ่านไม่ได้นะคะ เป็นรูปภาพของเด็กผู้ชาย ในภาษาแปลกๆ อ๋อ น่าจะเป็นรูปเด็ก ที่นอนหลับนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เป็น แล้วทำไมต้องลุกลุก <laughs> ทำไมต้องให้มองใกล้ๆด้วยตกใจ กลัวมีอะไรจำแก่ เสียงประตูคือน่ากลัวมากแม่ เฮ้ย อ่า มีข้างบนอีกทีหนึ่ง โอ้โห <laughs> เดี๋ยวก่อนเลย ฮะ อะไรอ่ะ เป็นลิควิด น่ากลัว อยู่บนพื้น แต่มันไม่ทำอะไรเรานะ creepy อุ้ย ดอกไม้ที่มีผลเป็นสีแดงนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดผิดผิด อันนี้เป็นวอลนะคะ เออเป็น เป็น อะไรอะ คัน คันปิดอะว่าเรียกว่าไงวะเนี่ย ฮะ เออ อันนี้น่าจะเป็น ฟีลลิ่งคล้ายๆกับ ไอ้นี่แน่ๆเลย คล้ายๆกับน้ำแข็งอะ แต่แค่ว่า เอ่อ อันนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย นึกถึงของแซนนะคะ อ่า ใน Undertale อะ ที่เป็น เป็นปริศนาของพาไพรัส แต่ว่าเอามาใช้จริงๆในของเมกะ เอ๊ะ อย่าทำเสียงตกใจแบบนั้นสิ คุณคือ Sandman เหรอ ท- ทำไม อะไรในมือคุณน่ะ ช้อนเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ เธอยังไม่ง่วงสินะใช่ไหม ฉันจะเล่าเรื่องน่ากลัวให้เธอฟัง เรื่องน่ากลัวของ Sandman Sandman ไม่ค่อยชอบให้เด็กตื่นเท่าไหร่นักหรอกนะ เพราะงั้นเขาก็เลยใช้ช้อนตักตาเด็กออกมา แล้วก็ทำสตูยังไงล่ะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้นางกลัวหรือเปล่านะ ไม่ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ อ๋อโอเค กูต้องหนีเอง เออ ฮะ ขอโทษค่ะ ไอผิดทางนะคะ ทำไมเขาต้องบังคับให้ฉันมาที่นี่ด้วย เอ๊ะ ซุปนั่นเต็มไปด้วยดวงตาของเด็ก กี่คนแล้ววะน่ะ กลิ่นแย่มาก ฉันจะแย่อยู่แล้วอ่ะ แค่เห็นมันอ่ะ ฉันก็จะอ้วก เขาอยากให้ฉันกินเหรอ ไม่มีทางอ่ะ ฉันจะตายให้ได้เลย เขาจะฆ่าฉันด้วยซ้ำเขาจะ เขาจะ ทะลวงตาฉันออกมา แล้วก็ แล้วก็จับฉันไปทำสตู โซฟีโซฟีกินมันไปสิกินมันไป อาหารอาหารกินมันเข้าไป ต้องเลือกใช่ไหม เออ อืม ไอเซฟไปถึงตรงไหนนะ ทุกคนไอเซฟไปถึงตรงไหน อ้าว here for nothing อ้า อ่า เรียบร้อยนะคะ Fussy Eater <laughs> ได้ achievement เลย จริงๆไอก็อยากจะตอบว่าไม่ไม่กินแหละ แต่ว่า ก็ นั่นแหละ เฮ้ย ไอกดผิด โห เฮ้ย อ้าว เมื่อกี้ไอ้กดอะไรลงไปวะ ทำไมถึงรอดอะ น่าจะต้องไปห้องกลางหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยอันนี้เลือกได้ว่าจะไม่กิน โอ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย ไม่ ขอหนูขอโทษ มัน มัน มันดูดีนะ แต่แต่หนูไม่ค่อยหิวอะ จริงๆนะ แย่จัง แต่ แต่หนูอิ่มเกินไปที่จะกินอะไรตอนนี้ หนูขอโทษ อุ้ย ตกใจ กระพริบตาเหมือนกูตอนเช้า เหมือนเหมือนตอน intro เป๊ะเลย Sandman คุณไม่กินเหรอ อะไรอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะไรอะ รอดเฉย ฉ-ฉันรอดเหรอ มัชมัชก็คือแบบกินอยู่ อืม พวกเธอนี่มันอะไรอะ่ะ เราเป็นฝุ่น ฝุ่นในบ้านหลังนี้ <laughs> ฝุ่น <laughs> ใช่ใช่ เราเป็นผู้ช่วยให้กับ Sandman พวกเราคอยทำความสะอาดทรายวิเศษของเขาน่ะ ฉันเห็นเธออยู่บนโลกฉันด้วย นั่นเพราะเธอกำลังทำความสะอาดให้ Sandman ใช่ไหม ใช่เลย นั่นคืองานของเรา อ๋อ ไอ้ ไอ้ที่เราเห็นนะคะ ไอ้ที่แบบไอเดินไปแล้วเจอ อันนั้นคือเหมือนแบบนางกำลังแบบเก็บทรายที่ตกหล่นอะไรประมาณแบบเนี้ย อ่า อาหารอร่อยจังเลย <laughs> เข้าใจละ ว่าทำไมนางถึงกลัว เออ โอ้แต่ฝุ่นนี่น่าเอ็นดูนะ มีกระดาษอยู่บนพื้นค่ะ เหมือนเมโมอีกแล้วเหรอ อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออกนะ เอ้ยจริงๆอันนี้ก็เป็นเมโมนะ อ๋อใช่แล้ว เราก็อ่านไม่ออก เฮ้ยฝุ่น เธอกำลังทำอะไรเหรอ ทำความสะอาด ทำความสะอาด เพราะว่าฉันเบื่อน่ะ อืม แล้วใครวาดรูป รูปบนกำแพงเหรอ Sandman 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 น่ะ เก่งศิลปะมากเลย ใช่เหรอ abstract อะไรงี้ นาฬิกา ไม่มีอะไร โอ้คันหัว อะไรก็ไม่รู้อันนั้นอะอีกแล้วเหรอเนี่ย สร้างขึ้นมาทำไมก่อน ไม่เข้าใจเลยอะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวไอ ว่าไอจะจบคลิปนี้แต่เพียงตรงนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ก็คือเดี๋ยว มาต่อว่าด้วย Sandman อีกครั้งนึงนะคะ คือแค่นี้ก็มีคลิปที่ตัดต่อ ไม่เสร็จหลายคลิปแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ